สวัสดีคะ
สวัสดี่ครับ
อยู่กับช่องน้องมุกนะคะ วันนี้
สวัสดีครับ
มาตามคำเรียกร้องของ FC นะคะ บอกว่าไม่มาหาพี่สาธิตบ้างเหรอ ไม่ไปถ่ายคลิปกับพี่สาธิตบ้างเหรอ ไม่ลงไปทุ่งนาบ้างเหรอทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ลงไปเลย วันนี้มาแล้วนะคะ วันนี้มาหาพี่สาธิตแล้วค่ะตัวเป็นๆนะคะ น้องเขากระตือมาจ้า
นอนนั่งแล้ว
จวดเหรอบอกคะจวดเหรอบอกคะมันนี่
มีแค่เดิน
จวดเหรอบอ
มาโนมุมากไม่เอามา
โอ้ ไอแท่นไปเอิ่นกามาเดี๋ยวพักนึงเนาะกะคิดฮอดนี่แหละคิดฮอดคิดถึงไอ้สาธิตกะพึ่งว่างลงมาพึ่งว่างลงมาหา มื้อนี้กะ นี่ล่ะลงมาตามคำเรียกร้อง FC แล้วก็ มาตัดเล็บให้ผู้บ่าวจ้ามื้อนี้มาตัดเล็บให้ไอ้สาธิตเล็บเพิ่นยาวแล้วนะคะ ก็ อันนี้กะอันเจ็บกะอย่าห้องเด้อเข้าใจบ่ เจ็บกะอย่าห้องเข้าใจบ่ เจ็บบ่
บ่
บ่เจ็บ มาดูกันค่ะว่าเรา จะทำรอดหรือเปล่า
ไปหนีบเนื้อเลาเด้อ
มีตาเล็บมันก็เป็นแนวนี้วะ
เกี่ยวอะไร
เอาแบมือมาแนวนี้ เจ็บปะ มีตาเล็บมัน บ่มีอันแบบเป็น ที่ตัดตรงบ่วะ
บ่
มีใส่นี่บ่ คือสิตัดงามบ่
งามบ่งามเศร้า
อาจารย์ที่ว่างามบ่งามสร้างมันมาซั่นว่า อย่าหายได้ ใจอยู่บ่ ผู้สาวมาหาหลายอยู่บ่ส่วน หืม อาบน้ำแล้วไปนี่
อาบแล้ว
อาบแล้ว เป็นไหน เบิ้งอย่าดูดิทีละ
บ่แล้วง่ายหรอกบ่แล้วง่ายหรอก
ไปตอนนี้มาบ่ได้เอาง่ายดอกมื้อนี้
สาธิตเก่ง
เดี๋ยวมันบ่มีเนี่ยมันเป็นดาบแนวนี้ไหมเนี่ย
อ๋อมันเป็นแวง บัดเธอถนัดซ้ายนำติล่ะบาด
แม่ เจ็บบ่บ่เจ็บดอก อาจารย์ที่ว่าเจ็บก็สิอดเอา
เจ็บอันนี้อดเอา
โอ้ยมันคือบ่ออก เจ็บบ่ เป็นไงไปเที่ยวสีเกกับไอ้รามินมาม่วนบ่
ม่วนอยู่
โอ้ผู้สาวหลายอยู่บ่ ไปเที่ยวสวนทุเรียนมาบ่
อืม
คือบ่เอาทุเรียนมาฝากน้องมุกแหน่ เพิ่นโทรมาชวนอยู่เด้ ว่าแม่นลงไปจันทน์ ก็บ่ได้ไป
อืมแม่บ่อยู่ เห็นว่าสิไปเล่นน้ำอยู่บ้าน
ครับ
พอดีแม่บ่อยู่แม่ลงไปจันทน์ มื้อหน้าจั่งไปใหม่
เวลาไปไหมเด้อสิเฮ็ดกับข้าวไปทา อ้าวแล้วแล้วค่ะหนึ่ง
ไอ้มือ
โอ้ยเหงื่อแตก
ให้มือดาวนั้นมาอาบเนาะ
เออเดี๋ยวสิมาหาบดอกมื้อได้ว่างบอกลูกอาม่าค่ะนี่ โอ้ย เบิ่ง ขานี่เป็นตะเหลียวง่ายบ่ หัว กลืนหยังมาให้
เอิ้นเดา
ฮะ หิวข้าวแม่นบ่
เงินนมุ
ไอ้ก็สิว่ากลืนน้ำมูกว่าซั่น ปกติไผตาเล็บให้ ฮะ ปกติไผตาเล็บให้ไอ้สาธิต
ดาพูดเอง
หึ
พูดเองว่าแต่แต่มัน
โอ้ผู้ใดมาใส่เขาแต่ให้เบิด มื้อนี้น้องมุกมาเลยใส่น้องมุกเพื่อต่อท่า โอ้ยเป็นตาเหลียวง่ายมื้อนี้เจ็บอยู่บ่ เจ็บบ่
โอ้
ถ้าบ่ฮักนี่บ่ตัดให้เด้นี่บ่เคยตัดให้ผู้ใดเด้อนี่
เดี๋ยว
บ่ฮักนี่บ่ยอมตัดให้เด้อ ห่วยคือเหยิกไปเรื่อยบ่
เจ็บบ่จัก
มันสิรุดเฟรมกล้องได้ ไม่รักไม่ทำให้นะ รู้หรือเปล่า ตัดผู้หนึ่งตัดให้อันเราหนีไปหาผู้หนึ่งอันนี้บ่เอาได้
เนี่ยน้ำมู
มีดอกมุกน่ะ มาค่ะ โอ้เนี่ยนี่บ่ค่อยงาม งามไรขายหน้ามาเตือนกูดิ เฮ้อ เอา อันนี้ อ่ะทำนี่เนาะ โอ้ยเนี่ยแล้วเชื่อทีแล้ว
ขอบคุณครับ
ฮะขอบคุณค่ะประสาน โอ้ยเชื่อสิตาให้แล้ว
นี่ มากเลย
เหนื่อยมากค่ะทุกคนกว่าจะแล้วเจ็บนิ้วมันแข็ง อันนี้มันเป็นอย่างในมุกธนาสายนำนะแต่ว่าทับ
ช่องน้องมุกนะครับ
<laughs> อยู่กับช่องน้องมุกนะคะวันนี้
น้องมุกขวัญใจนะครับ
ก็มาหาพี่แทนอยู่ที่ทุ่งนานะคะอยู่ที่สตูพี่จอนี่นะคะ
ครับ
พี่แทนทำอะไรอยู่คะตอน
เมื่อกี้นั่งเล่นครับน้องมุกกับมาหอด ครับ
<laughs> วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
วันนี้น่าจะ
เห็น เหมือนกำลังจะเตรียมไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ครับจะไลฟ์สด test ระบบซื้อของมากนะครับ พี่โจนี่ซื้อของมาลงสตู
อ๋อ
ปูภาพนะครับพวกอุปกรณ์ไลฟ์สดลำโพงเครื่องเสียงมิกอิหยังเยอะแยะ ก็เลยเมื่อกี้ก็เลย
เตรียมความพร้อมไว้ใช่ไหม
แม่ครับก็เลยเอาของมา test นะครับเอามาจูนเอามาปรับให้มันเป็นเข้าใส่นะครับ
วันนี้ก็เดินทางลงมาหาพี่แทนนะคะ
เขินเลยครับ
คิดถึงพี่แทนค่ะคิดถึงมากเลยตอนอยู่ในสตูก็บอกไปแล้วรอบนึง
ครับ
กับมี FC บอกว่าโบลงมาเหรียญทงหน้าบออะไรประมาณนี้กับวันนี้ก็ลงมาแล้วนะคะ แต่ว่าไอ้สาธิตเพิ่นอยู่ในห้องนี่เนาะแม่นบอพี่สาธิตอยู่ในห้องนะคะ
เนี่ยครับ น่าจะเติมอยู่ครับ
เพิ่
<laughs> อารมณ์ศิลปินนะครับ
นยังบ่ทันออกมานะก็เลยบ่ทันได้ถ่ายคลิปก็เลยถ่ายกับพี่แทนก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราก็ มารอดูนะคะว่าวันนี้เราจะทำรายการ วันนี้ก็มาเล่นกับพี่แทนพี่แทนทานข้าวหรือยังคะ
ใช่ กินแล้วครับ
ได้ยังกินแล้วจ้า
ทอดไข่ครับ
อาหารชั้นหรูนะคะ
เบสิก เบสิกครับผม
ที่ใครๆก็ต้องกินนะคะ
ครับกินกินง่ายๆครับ
เอาวันนี้เราก็มีมาเปิดประเด็นคำถามนะคะวันนี้เราก็จะมาสอบถามพี่แทนเนาะ
ครับ
เราจะสอบถามพี่แทนนะคะว่า
ครับ
พี่แทนโสดไหมคะ
โสดเลยครับโสดบักคักเลย
โสดจริงๆไหมคะอันนี้อย่าโกหก FC นะเพราะว่า เดี๋ยวคือจังมุกนี่เพื่อเผลอใจมากยังสิ่งนี้ยากเลยนะคะมีแฟนมากนี่
โอ้มักเลยครับมักเลย <laughs> แค่อยากให้มักครับ
อันนี้เป็นคำถามแรกนะคะพี่แทนโสดนะคะคำถามที่สองก็คือโสดมาได้กี่เดือนกี่ปีแล้ว
ครับ ประมาณจะปีแล้วครับ ครึ่งปีแล้วมั้งครับ
ครึ่งปีนะคะทุกคนครึ่งปีนอกจากพี่แทนกับโสดมาได้ครึ่งปีนะคะ
ครับ ครับมา
ก็ของมุกนี้ก็โสดมาได้19 ปีแล้วค่ะ
19 ปี
19 ปี
อู้แต่เกิด
<laughs> นะคะก็ สำหรับใครที่เอ็นดูในความน่ารักของพี่แทนนะคะ
ครับ
ก็สามารถ inbox ไปได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โสดนะคะพี่แทนโสดนะคะ
โสดครับผมเผากับตัดแล้วนะครับ
ตาแล้ว
รัด
ค่ะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งคำถามนะคะที่ทุกคนแบบเวลามุกถ่ายคลิปลงกับไปแทนเนาะไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า YouTube เนาะแต่มีคนบอกว่าแทนอาบน้ำหรือยัง ทำไม บ่อาบน้ำอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราจะมาไขข้อข้องใจนี้ให้กับ FC นะคะว่า พี่แทนนี่อาบน้ำบ่หรือว่าบ่อาบตามที่เขาคอมเมนต์หรือจังไหนอ่ะ
ก็อาบครับผมเป็นคนอาบน้ำครับอาบทุกวันนะครับ ทุกวันพระนะครับ วันพระ อาทิตย์ละเทื่อเนาะโอ้แต่ว่าผมอาบประมาณ3มื้อหรือประมาณ2มื้อ3มื้อครับจั่งอาบเทื่อเพราะว่า มันบ่ได้เฮ็ดอิหยังนะครับ มันก็ยังรู้สึกว่าเจ้าของสะอาดอยู่ แต่ว่าก็ล้างหน้าแปรงฟันประจำนะครับ
ปกตินะคะ
ปกติแต่ว่าก็บ่ค่อยได้อาบเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะ
แม่
มันบ่ได้มีเหงื่อบ่ได้
ก็คือจริงๆพี่แทนก็เป็นคนรักษานะคะแต่ว่าคือเราอยู่ในหมู่มากเราต้องประหยัดทรัพยากรช่วยชาตินะคะก็คือประหยัดน้ำนะคะอันนี้คือเป็นความคิดที่ดีนะมูกระเป็นนะคือแบบอ่ะ
ครับ แม่นครับแม่น ใช่
อย่าแบบอย่าตัดสินคนที่รูปร่างภายนอกอันคือเหมือนอยู่สตูสิเนาะเท่ากับอยู่แอร์เนาะ
ครับ แม่นครับ
อยู่แอร์แน่อยู่ข้างนอกเนี่ยแต่ว่าเฮากับแบบว่าบ่ได้ไปเฮ็ดงานนะที่แบบมันใส่เหงื่อเฮาก็สามารถที่แบบว่าใส่เสื้อผ้าตัวเก่าแล้วก็นอนมื้อต่อมาเฮาจั่งลุกมาอาบจั่งซี้เนาะ
แม่น แม่นครับบ่ได้สกปรกครับ
แม่นคือพี่แดนไม่ได้สกปรกนะคะจริงๆใช่พี่แดนเป็นคนสะอาดนะคะสำหรับคนที่คอมเมนต์มาเนาะมุกก็ตอบไปว่าพี่แทนอาบน้ำอยู่จริงๆกินตัวแล้วหอมไหมคะกินตัวพี่แทนหอมนะคะ
สะอาดครับก็เลยบ่ได้อาบ ครับ มากเลยครับ
ใช่มาดมเมืองไหนที่จริง แบบพวกก็จะแบบจริงๆนะ
อาบอาทิตย์ละเทื่อ
ทุกวันพระพี่บาย ค่ะคือพี่แดนเป็นคนสะอาดนะคะ
แม่นครับ
ก็นี่แหละแต่ว่าคือเสื้อผ้าเนาะเหมือนอย่างเช่นพวกแฟบอะไรอย่างงี้คือเราต้องประหยัดใช่ไหมล่ะเราอยู่ในหมู่มากเราก็ต้องประหยัดเราก็ไม่ค่อยซักเสื้อผ้า
แม่นครับ แม่นครับยุคนี้ต้องประหยัดนะครับ
แม่อยู่นี่โควิดต้องประหยัดน้ำก็ต้องประหยัดเด้คือมุกกับประหยัดน้ำคือกันคือมื้อนึงอาบน้ำเทื่อนึงจังซี่นะ
แม่น อืม เพราะว่าเป็นคนบ่ค่อยมักอาบน้ำแต่น้อยแล้วครับ กับมัน
ก็
เสียเวลา
บ่คืออีกอย่างเฮาเป็นคนจิตใจสะอาดน้ำบ่ต้องอาบก็ได้เนาะ
แม่นแม่นแม่นครับแม่น
นี้นะคะก็ฝากไปถึงคนที่คอมเมนต์นะคะ
ครับ
จริงๆคือไอ้แท่ละกอาบน้ำอยู่นะคะทุกวันพระนะคะ
แม่นครับอาบทุกวันพระนะครับ
วันพระไม่ได้มีหนเดียว
แม่นครับอาบตลอด
อาบแล้วก็อาบ
อืม
นี่ล่ะ
บางมื้อก็ มันอาจจะเหนียวๆแหน่ก็ขนาดก็เช็ดตัวเอานะครับ
เอาแป้งโปโปไป
แป้งโพดน้ำหอมฉีดได้ฉีดไปเลยครับผม วันนี้ก็ เรื่องเฮ็ดกับข้าวกินแลงกันนะครับ
ค่ะเดี๋ยว วันนี้พี่แทนจะทำอะไรคะเดี๋ยววันนี้ขอเป็นลูกมือเลยบอ
ได้ครับ
วันนี้จะช่วยพี่แทนทำอาหารนะคะ
ครับผมเฮ็ด
ใช่
กับข้าวกินแลงกันนะครับแล้วก็
พี่แทนเป็นคนทำอาหารอร่อยนะคะวันนั้นมาเล่นสตูนี่แหละไอแทนผัดมาม่าให้กินแต่ว่าผัดมาม่าของไอแทนน่ะบ่คือทั่วไปนะเพราะไอแทนเราจะเอาไข่เลยเนาะไข่แดงอ่ะ
แม่นครับ แม่นครับ
เหมือนเป็นออนเซ็นอ่ะ
แม่นครับ
มาโปะหนาแบบผัดมาม่าที่ว่าเขาผัดไปแล้วคืออร่อยนะคะอร่อยจริงๆ
มันจะมันๆไข่นะครับมันจะไข่สด
แม่นบอกแล้วก็อยากแบบอุ้มกลับบ้านน้ำเดี๋ยวนี้เอาไปให้เขา
อุ้มได้อุ้มไปเลยครับอุ้มบ่ได้ก็ถอยรถมาเอาก็ได้ครับอยากไปอยู่ครับ <chuckles>
ก็พี่แทนเป็นคนทำอาหารอร่อยนะคะพี่แทนเป็นคนน่ารักนะทุกคนจริงๆถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆอย่างนี้ก็จะหลงรักในความน่ารักของพี่แทนนะ
แม่นครับ
พี่แทนขอท่าฟินจิกหมอน <laughs> จิกหมอน
<chuckles>
ฟินจิกหมอนเลยค่ะเอาแบบ
มันบ่มีหมอนนะ <chuckles>
ทำท่าจำลอง
รอเพื่อน
เหตุการณ์ โอ้ยบ้า
อีบ้าเอ้ย <laughs>
อะไรพี่ไม้พี่มาเป็นไรอะ
อันนี้ก็เป็นมีมที่คุยกันนะฮะ
ค่ะนี่ก็คือภาษาแบบเขาคุยกันอยู่ในค่ายเนาะก็จะมีแม่สาวน้อยแม่สาวน้อย
เนี่ย แม่สาวน้อยกับอีบ้า
อีบ้า <laughs> ประมาณนี้นะคะ
<chuckles> ครับ
ค่ะกะนี่ละแล้วก็มีคนมาถามน้องมุกมือนั้นมุกไหล TikTok
ครับ
ใช่แฟนแทนหรือเปล่ามีคนเลยเมนต์นี่สิละ
อืม
แบบน้องมุกใช่แฟนพี่แทนหรือเปล่าเดี๋ยวเข้ากับที่มาตอบตรงนี้เลยนะคะว่า
โอ้
มุกเป็นแฟนพี่แทนนะคะ
ครับถ้าอยู่ในไลฟ์สดก็สิตอบให้เลยครับ
ทุกคน
<chuckles>
<laughs> มุกเป็นแฟนพี่แทนนะคะทุกคน
เขาสิเป็นบ่เป็นแต่ว่าผมเป็นไว้ก่อนนะครับ
<laughs> แฟนทิปนะคะทุกคน
<chuckles> เป็นก่อนได้เปรียบครับ <chuckles>
น่าใช่ไหม
แม่นครับเป็นก่อนได้เปรียบรักก่อนเจ็บก่อนนะครับ
ค่ะ
<chuckles>
โบแม่นล่ะหาก้อนเบิดเหล่าก้อนวางสิ
<chuckles> อ๋อมื้อนี้ก็
แล้วก็ หาการเนาะแล้วก็รักกันนะคะทุกคนก็รับรู้นะคะโถผีบ้า
แม่น นะ ครับ อีบ้าเอ้ย <chuckles> คนอุตส่าห์เป็นห่วง <chuckles>
เลยผีบ้า คนอุตส่าห์เป็นห่วงโถเอ้ย ไม่เอาเราจะไม่พูดคำนี้นะ
ครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศแลงๆครับ
แม่ค่ะบรรยากาศแรงๆจะหน่อยก็จะมีเสียงเขียดด้วยเนาะ
แม่นครับตอนนี้กำลังเลี้ยงมาแล้วแต่พัดลมมันดังแรงนะครับ
แม่นน่ะนี่ก็ มื้อนี้ก็มีแฟนสองคนค่ะผู้หนึ่งก็พักอยู่พุ่นล่ะ
แม่น
คืออีกคนก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน
นั่ง นั่งคุยอยู่นี่แหละครับ
คือ ค่ะก็นี่แหละเฮาก็มาขายของของใจให้ FC เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็คิดถึงพี่แทน
ครับ
ลงมาให้แทน
ลงมาเล่นมาเที่ยวนะครับ
ค่ะแม่ก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคะผลงานการถ่าย
ครับ
MV เนาะ MV เพลงเนาะ
MV ล่าสุดเพลงแรกที่เล่นด้วยกัน
ห้วยไห้บ่ห้วยไห้
หมื่น ห้วยไฮ
ห้วยไห้
เป็นได้หมื่นวิวแล้วครับ
แม่นแล้วก็เพลงที่สองนี่ยังบ่ on air เนาะเป็นเพลงหยังก่อนนะ
ยังยังยัง ยังบ่รู้ชื่อเพลงคือกันครับ
จำบ่ได้คือกันค่ะมีคนมาถามว่าเพลงชื่ออะไรจำบ่ได้คือกันค่ะเดี๋ยวขอย้อนกลับไปอันนี้ก่อน
แม่น
แล้วก็คาดว่าวันที่30นี้เห็นว่าจะมีถ่ายเนาะ
ครับอีกหนึ่งเพลงนะครับ
แม่ เดี๋ยวมารอติดตามนะคะก็ฝากติดตาม
ครับ
ผลงานของพวกเราทั้งสองแล้วก็
ผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจนะครับสู่ไปนำกันคือไอ้วุฒิว่า
อะไรอย่างวะ เออ แมน ค่ะก็ขอบคุณ FC นะคะ
ครับ
สำหรับคนที่ติดตามดูช่องของมุกนะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ขอบคุณพี่แทนมากๆนะคะที่มาให้
ครับผม
ยืนสัมภาษณ์นะคะ โอ้
นั่งนั่งครับ
นั่ง นั่งสัมภาษณ์นะคะก็ขอบคุณพี่แทนมากๆเดี๋ยว
เดี๋ยว ครับ
จังไปเบิงคลิปตอนเท่าเห็ดกับเขาซอยกัน แล้วก็ไปดูความน่ารักมุ้งมิ้งของเราสองคนนะคะ
แม่นครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะ
สวัสดีครับ